การศึกษาธรรมจากพระพุทธเจ้า หลักคำสอนในแนวทางเถรวาทพระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธศาสนิกชนศึกษาและปฏิบัติธรรมจากคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสไว้เท่านั้น โดยไม่มีการปรุงแต่งหรือเสริมเติมจากภายนอก ภิกษุทั้งหลายได้รับการกำชับจากพระองค์ว่าให้เลือกฟังและศึกษาคำสอนเฉพาะจากพระพุทธองค์เท่านั้น เพราะคำสอนของพระองค์เป็นธรรมที่แท้จริงและลึกซึ้ง ซึ่งสามารถนำไปสู่การบรรลุผลสูงสุดแห่งชีวิตคือการหลุดพ้นจากทุกข์และการเข้าถึงพระนิพพานพระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่า สุตตันตะใดที่เป็นคำแต่งขึ้นใหม่จากกวีหรือสาวกอ แม้จะมีถ้อยคำสลัดสลวยและวิจิตรเพียงใด ก็ไม่ควรให้ความสนใจหรือศึกษามัน เพราะคำสอนเหล่านั้นไม่ใช่หลักธรรมที่สามารถพาไปสู่การหลุดพ้นได้ การศึกษาคำสอนเหล่านั้นจึงเป็นเพียงการพึงพอใจในสิ่งที่ภายนอก ซึ่งไม่ใช่ทางที่พาพุทธศาสนิกชนให้ถึงซึ่งความจริงแท้ในทางตรงกันข้าม คำสอนที่เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าเอง เป็นคำที่ลึกซึ้งและมีคุณค่ามาก เพราะทรงอธิบายถึงความจริงที่สามารถเข้าใจได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคำพูดที่ปรุงแต่งจากบุคคลภายนอก คำสอนเหล่านี้เป็นคำที่เปิดทางไปสู่การรู้แจ้งและการหลุดพ้นจากการยึดติดในโลกนี้ โดยเฉพาะคำที่เกี่ยวข้องกับ สุญญตา หรือ ความว่าง ซึ่งเป็นแกนหลักของคำสอนในแนวทางเถรวาทการฟังและศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่แค่การรับรู้ข้อมูล แต่เป็นการเปิดใจให้พร้อมรับธรรมอันลึกซึ้งที่สามารถแนะนำให้บุคคลทำความเข้าใจในตัวตนและโลกแห่งความจริงได้ การฟังคำสอนเหล่านี้จึงไม่เพียงแค่การศึกษาเพียงภายนอก แต่ยังเป็นการปฏิบัติที่เข้าถึงภายในและสามารถแปรเปลี่ยนจิตใจและวิธีการมองโลกได้อย่างลึกซึ้งสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมตามแนวเถรวาท คำสอนของพระพุทธเจ้าคือที่พึ่งที่แท้จริง คำสอนที่ไม่มีการเสริมเติมจากบุคคลภายนอก คำสอนเหล่านี้จึงเป็นเส้นทางที่แท้จริงในการบรรลุการหลุดพ้น พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้ภิกษุและพุทธศาสนิกชนมุ่งมั่นในคำสอนที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ โดยไม่ยึดติดกับคำสอนที่ไม่ตรงกับหลักธรรมที่พระองค์ได้แสดงไว้ด้วยเหตุนี้ การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าในแนวทางเถรวาทจึงเป็นการดำเนินตามทางแห่งความจริง ซึ่งไม่เพียงแต่จะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงในชีวิตปัจจุบัน แต่ยังเป็นการนำพาไปสู่การพ้นทุกข์อย่างถาวรในภพหน้า ความมุ่งมั่นในการศึกษาธรรมจากพระพุทธเจ้าจึงเป็นการเลือกเส้นทางที่แน่นอนสู่ความหลุดพ้นที่ไม่มีการหลงทาง